สวัสดีครับวันนี้เพจต้นไม้ใบหญ้าครับก็จะนำให้ท่านมา ดูดอกไม้สีม่วง เป็นดอกไม้ที่อยู่ใน ริมเขื่อนลำนางรองครับเป็นดอกไม้ที่สวยงามมากทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าเราจะดูเป็น ดอกไม้เล็กๆก็ช่างครับ แต่ว่าความสวยงามก็มีอยู่โดยธรรมชาติครับแม่ จะดูงดงามมากๆครับถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยมาเที่ยวเขื่อนลำนางรองตั้งอยู่อำเภอโนนแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็น อำเภอสุดท้ายของ จังหวัดก่อนที่จะไปสู่ อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับ อันนี้เป็นสันเขื่อนลำนางรองครับ ดอกไม้แสนสวยครับ เป็นดอกไม้ใบหญ้าให้ท่านมาดูความงดงาม ถึงแม้ว่าจะเป็น ดอกไม้ที่คนอื่นจะมองเห็นคุณค่าของมันครับ แต่ว่า ความสวยงามนี่น่าดูทีเดียวครับ ยิ่งเวลาเจอลมพัดไหวๆที่เขาอยู่บนทิวเขื่อนตรงสันเขื่อนครับ จะมีความสวยงามโดยธรรมชาติท่านใดที่ไม่เคยมาเที่ยวเขื่อนลำรองก็มาดูนะครับ ครับหญ้าพืชพันธุ์ธรรมชาติเล็กๆครับริมเขื่อนที่สันเขื่อนลำรองครับ เป็นเขื่อนที่พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหา <coughs> ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นะครับพระองค์ทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทานเข้าเฝ้าตั้งแต่วันที่ 21 มีนาปีพศ 2521 นะครับวันที่ 11 ขออภัยครับวันที่ 11 มีนา ปีพศ 2521 พระองค์มีพระราชดำริที่จะโปรดให้มีการสร้างเขื่อนขึ้น ซึ่งเขื่อนนี้ก็เริ่มสร้างขึ้นมานะครับ และก็ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปีพศ 2524 พระองค์ก็เสด็จมา ปล่อยปลานิลปลาหมอตาลปลายี่สกเทศที่สันเขื่อนลำรองแห่งนี้ด้วยครับ ก็พระองค์เสด็จมาจังหวัดบุรีรัมย์เป็นครั้งที่ 4 ที่สันเขื่อนลำรองที่ท่านเห็นนี่ครับ ตรงอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำรอง หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เสด็จมา เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปีพศ 2524 พร้อมกับสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพในสัก นะครับ ในขณะนี้ครับ คือในตอนนั้นพระองค์ยังเป็น สมเด็จพระเทพอยู่นะครับ ที่พระองค์เสด็จมา ยังไม่เป็นสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าเหมือนปัจจุบันนะครับ สันเขื่อนรองแห่งนี้ครับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์เสด็จมาปล่อยปลา นิลปลาหมอตาลปลายี่สกเทศตรงนี้นะครับ มีความงดงามทีเดียว เพจต้นไม้ใบหญ้าก็นำมาให้ท่านดูนะครับ กลัวคลิปมันจะยาวเกินไปก็ขอยุติเพียงตัวนี้ครับ สวัสดีครับ